ครับเดี๋ยวมาทดสอบตัว Xiaomi Face นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสแกนหน้าเนาะ ครับมาไม่มีคนมาอยู่ motion ทำงานนะครับ ตัวกิ่งเปิด
请打开米家 A P P，连接小米智能门
test สแกนนิ้วตอนนี้สแกนนิ้วอยู่ด้านหลังตัวมือจับนะครับ บานพักเข้าใน
A P P 连接小米智能门锁。
test กุญแจครับ ปิดประตูล็อก auto ครับ เป็น manual ครับ เรียบร้อยครับ Xiaomi Face